สวัสดีครับ ผมนายมงคลชัย ณ นคร สอหนึ่งทับหนึ่ง รหัส ศูนย์หนึ่งเจ็ด จากวิทยาลัยเทคนิคตรังครับ วันนี้จะมาสาธิตการปรับความเข้มของแสง ผ่าน Pulse Width Mod ผ่านโปรแกรม LabVIEW ครับ ขั้นตอนแรกให้เลือก Value ออกมานะครับ ให้คลิกขวาเลือก Arduino In นะครับ แล้วก็เลือก Arduino Code คลิกขวาแล้วก็เลือก T W M White Pin นะครับ ทำการต่อสายเข้าด้วยกันนะครับ จากนั้นคลิกขวาที่ P W M Pin นะครับ เลือก Control ออกมา
เลือก Control ออกมา
และคลิกขวาตรงปุ่มจะได้ตัว Stop ออกมานะครับ เรามาฝั่ง Front Panel นะครับ เลือกสไลด์ออกมานะครับ ทำการต่อเข้าด้วยกัน ปรับสไลเดอร์ให้เป็น ไอ สิบหก ครับ จากนั้นมาทำการจัดที่หน้า Front Panel
ก็เปลี่ยน
แล้วทำการเปลี่ยนสไลเดอร์ให้เป็นค่า สองร้อยห้าสิบห้า ครับ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าสู่ Arduino นะครับ กดไฮไลท์แล้วก็รันโปรแกรมเข้าได้เลย ส่วนขาที่ใช้ก็จะเป็นขาเก้านะครับ เมื่ออัปโหลดโปรแกรมเรียบร้อยก็ทำการปิดไฮไลท์เพื่อลดการ delay นะครับ จากนั้นก็ไปปรับไฮไลท์กันนะครับ ถ้าเรายิ่งปรับไฮไลท์ขึ้น แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นนะครับ ถ้าเกิดปรับไฮไลท์หมดก็ แอล อี ดี ก็จะดับนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ